กรุงเทพมหานครในช่วงต้นปีแบบนี้ และปัญหาจะยิ่งทวีความรุนแรงและลามไปที่ ภาคเหนือของประเทศไทยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ท่านนายกรัฐมนตรีได้ฟังการอภิปรายของคุณภัทรพงศ์ที่บรรยายถึงการ วางแผนงบประมาณด้วยตึก ห้า ชั้น ว่าจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมงบประมาณไว้อย่างไรบ้าง แต่ท่านนายกก็ยอมรับเองว่าไม่ได้มีแผนอะไรชัดเจนอยู่ในงบของปี หกเจ็ด และจะไปใช้งบกลางในการดำเนินนโยบายนี้ ทั้งๆที่ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้เพิ่งเริ่มเกิดขึ้น ทุกคนพูดเรื่องนี้มาไม่ต่ำกว่า สิบ ปี เรายังคงจะต้องอยู่ในการบริหารราชการแบบที่ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวในเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปถึงเมื่อไหร่ เราคิดว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ว่าทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม มีเรื่องที่น่าสนใจเพียงแค่เรื่องเดียว คือจะ มีการเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนร่วมในการนำเข้าผลิตภัณฑ์ที่มาจากการเผา ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ดีและเป็นข่าวดีที่สุดที่ได้รับฟังของเมื่อวานนี้ เรื่องสุดท้าย